โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจัดกล้องก่อน โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันนะวันนี้อยู่ใน World of Tanks ครับ ก็ไม่ลงคลิปนานนะแถมคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปดองเลยนะ เพราะว่าผมว่าคลิปนี้ผมจะตัดต่อหรือไม่จะต่อดี โอเค จังครับ พอดีว่างๆก็จะเปิดเทอมแล้ว เปิดเทอมวันที่สิบเจ็ดนะครับวันนี้วันที่สิบเอ็ด โอเค ซึ่งโหมดใหม่ก็ ปิดไปแล้วนะครับผมก็เล่นไม่ทัน แต่ผมไม่ชอบด้วยโหมดนั้นมันไม่มันไม่มันเลยมันไม่เหมาะสำหรับรถถังหนักอะ แถมผมไม่แค่ tier เก้ากับ tier สามอะ แต่ตังนี้ผมว่าก็จะเอาไปซื้อ tier tier หกนะครับ ไว้ไปเอฟจะซื้อ จะไปซื้อไทเกอร์นะไทเกอร์หนึ่ง ซึ่งก็วิจัยผ่านมาแล้วก็อยากกลับไปเล่นใหม่นะครับอืม คือถ้าเก็บตังค์ได้สักสองล้านจะมาซื้อไทเกอร์สองนะ แต่คงอีกนานเลย ไทเกอร์สองโมเดลมันสวยนะครับก็เลยอยากได้หน่อย นี่ เป็นโมเดลรถถังที่สวยนะครับมันอัปเดตใหม่ แต่ tier เก้านี่ก็โอ้ไหนวะ tier เก้า อี เจ็ดห้าที่ผมได้มา มันก็ยังไม่อัพก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรเลยนะ มีแต่รถถังจากไทเกอร์ไอ้จากแพนเซอร์ อีร้อยจากแพนเซอร์อีร้อย มีโมเดลใหม่ อีร้อยก็อีร้อยก็ remodel ไปแล้วนะครับ อันนี้ยังมั้ง ใช่นี่ยังนะครับ เอ็มเมาส์ก็ด้วย เออใช่เมาส์มันถ้าเป็นโมเดล ไม่แบบมีเหลี่ยมๆไม่มีทรายฝุ่นทรายแสดงว่ายังไม่ได้ remodel อันนี้ก็ น่าจะยังหรือเปล่าเพราะว่า เดี๋ยวดูดีก่อน ถ้ามีความแตกต่างจาก E โอเคแตกต่างกันนะครับ มันก็ดูยากนิดหน่อย แต่ความแตกต่างก็คือมันจะดูเก่ากว่าแล้วก็ไม่มีแสงเงาแค่นั้นแหละ มันถึงจะแตกต่าง อันนี้ก็ยังนะ โอเคช่างเถอะนอกเรื่องกรรมการนะ อ่า top tier วันนี้ มันมันครับมันมัน แต่ผมว่าผมเป็นเป้าแน่นอนอ่ะมันมีทั้ง เอ ที เอ ที สิบห้าอันตรายนะยิงผมยิงไม่เข้าแน่นอน ปืนท็อปก็ยิงไม่เข้านะ ต้องปืนร้อยสามสิบอ่ะผมร้อยยี่สิบแปดมันยิงไม่เข้าแน่นอนอ่ะ อย่างน้อยฝั่งเราก็มีครับ แต่น่าจะติดปืนน่าจะร้อยสามสิบมั้งโอ้ยขอโทษครับ รถถังผมไม่น่าจะแรงเยอะขนาดนั้นมั้ง ปกติแม่งโดนชนเป็นว่าเล่นเลยนะ อันนี้ก็มันน่าจะเบานะหนักมันหนักมันหนักเยอะมากเลย โอ้ปิดปิดปิด ว่าแล้วถ้าโดน support นี่คือซวยแน่นอนครับ แบบเละแน่นอน กรอกน่าจะกรอกน่าจะไม่โดนเลย แต่ใต้ท้องนี่โดนแน่แน่นอน อือหือ อือโดนโดนโดน เด้งออกนี่แหละมันดีตรงที่มันมันทำมุมดีนะ <laughs> ใต้ท้องกันแล้ว ทีนี้ฝั่งเรามันน้อยนะ เอส แปด tier เก้าเหมือนกันนะครับ อืม ทำไงดี โอเค ที่แปดมันยิงเปิดให้แล้ว แต่เราก็ยังทำอะไรไม่ได้ ไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะ ทีแปด ทีแปด Defender ปะจูปะจู มึงจะมาไหมล่ะ มึงจะมาไหมล่ะ อืม เอช อี อ่ะ โถคิดว่าเจ๋ง มาเลย มาเลย คิดว่าเจ๋งอ้าวเหี้ย ปึ้ง เรียบร้อยครับ มันก็จะแตกแล้ว ถอยเหรอ เพื่อนถอยถอย ที่จริงมุมมันดีมากครับ แต่มันถ้าโดนล้อมนี่ก็ไม่ไหว อือหือ ลูกน้อง เอฟ วี สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ถอยแป๊บ โอเค อือหือ ถังน้ำมัน ถังน้ำมันเสียหายหนัก เราหยุดอยู่กับที่ ไม่ใช่เวรกรรมแล้วไง โอ้ยลืม ลืม ลืม ที่จริงมันไม่ควรจะ มัน มันก็ไม่ควรเห็นมัน ถ้าโดนล้อมนี่คือซวยแน่นอนนะบอกเลย มันโคตรซวยเลยอะ มันจะซวยอะไรจะขนาดนั้น โอเค น่าจะสูสีอยู่นะครับ สามสอง ของเรามีนี่เทียบแปดเร็วอยู่ครับ แถมน่าจะยิงแรงด้วย มันแรงมากเลยจ้ะ ชิเมรานี่มันก็อันตรายครับ แต่มันคงไม่ขนาดมือ เอ็ก เอ็ม เอ เอ็ม เอ็กซ์ นะ เพราะ เอ เอ็ม เอ็กซ์ มัน มันเร็วอยู่แล้ว มันโคตรอภิมหาเร็วเลย ยิงไม่เข้าครับอืมแตกเชนะครับ สภาพภาพอย่างกับไทเกอร์หนึ่งคำหนึ่งเลยในฟิลลี่ครับอืม สภาพนี่คือดูไม่ได้ ภารกิจสำเร็จ เครับ ถ้า Battle Pass หมดก็สาสามารถ มาละไป ตรงไหนได้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง แต่ใครยังไม่รู้นะครับ เราสามารถมารับไอ้ตู้นิรภัยได้นะครับถ้าถ้าถ้ามันหมดวันนี้ ต้องสิบเจ็ดวันนะ ที่จริงนะผม ที่จริงอ่ะมันที่จริงมันไม่ควรจะให้ปืนนี้มาเลยนะ ปืนแปดสิบแปดเซนติเมตรเนี่ย แบบมันจะให้เรา roleplay เป็นไทเกอร์สองเหรอ ซึ่งในปืนแปดสิบแปดเนี่ยมันก็ไม่ค่อย มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ปืนเท่าไหร่วะเนี่ยดูก่อนสิ เป็นปืนขนาดเคเอเป็นปืนขนาด หนึ่งร้อยมิลลิเมตรจุด สิบจุดห้า ซีเอ็ม นะ ก็สิบเซนนั่นแหละ ทำไมมันติดตั้งอัตโนมัติวะ ไม่ใช่ โอเคตอบ มันต้องมีอะไร กดผิดมั่วหมด กดผิดมั่วจนคลิปยาวอะ แล้วก็ต้องแบบลงคลิปเสร็จไม่รู้ต้องตัด ถ้าตัดต่อไฟล์ไฟล์วิดีโอมันจะเพิ่มขึ้นเปล่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกแล้วกันนะ ถ้าตัดได้นะผมก็ตัดไม่เป็นเหมือนกัน โอ้ย ยอมรับชะตากรรมนะครับถ้าเจอแบบนี้ยอมรับชะตากรรมซะ ถ้าถ้าถ้าเราอยู่แบบ low tier แบบต่ำสุดอะ แบบ บอกเลยครับ ไม่ต้องเล่นนะ เราจะโดนในพวกแบบ tier สิบลุมกระทืบนะ เนี่ยไอเอ็มไอไอยอดเนี่ย ไอยอดไทย ยอดไอเอ็ม เอ็มเอ็มหกยอดเนี่ยมันโหดมากครับ แถม ของมันมีไอสิบห้าตัวตัวสิบห้า ตัวสิบห้า เออหยุดจุดจบแป๊บ เออเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ เมื่อกี้มันเมื่อกี้เกมมันหลุดนะครับ โปรแกรมมันก็หยุดไปด้วย ไปเก็บฐานก่อน เพราะเราคงแพ้แน่นอนนะ โอเคดีดีนะฝั่งมันไม่มีหกสิบ ที พี ทำไงดีวะ ต้องยึดฐานต่อไป ยึดฐานยึดฐานเพื่อน เราต้องชนะ ถอยสิวะ ห้ามจอดโง่ๆนะครับ ต้องขยับเขยื้อน โอ้โหปุ่มควบคุมผมปรับให้มันเล็กมันก็เลยควบคุมยากหน่อย ผมดูถูกพลังของทีมตรงข้ามต่ำไปเหรอ ผมดูถูกมันต่ำไปหรือเปล่า มันมีตั้งห้าสิบ ที พี นะครับ มัน teleport ได้ตั้งห้าสิบครั้งน่ะ เพื่อนเพื่อนโดนยิงเหรอโอ้ย กูก็โดนอ่ะช่างแม่ง ตายซะ ถอยก่อนได้ไหม ต้องหาวิธีถอยให้ปลอดภัยที่สุดครับ ถอยรถยังไงปลอดภัยที่สุด What the fuck is that เฮ้ยพูดคำหยาบ YouTube จะแบนกูป่ะเนี่ย อู้เชี่ย ตอนนี้กูโดน YouTube แบนโอ้โห ลัง ลังกระสุน โอ้โหยิงเด้งออกยิงตีนตะขามันจะเด้งออกเหรอ มันบังให้กูหน่อย อืม เวรกรรมกูโดนฟิลลี่ อืม สตาลิเนียม สตาลิเนียมอืม รอดได้ยังไงวะเนี่ยสตาลิเนียมวะ สตาลิเนียม โอ้ย แตก <sighs> ราคาค่าค่าซ่อมมันจะเยอะนะครับต้องทำใจหน่อย ดูซิว่าได้กี่ เช็คสิ ดูแป๊บ โอเค <laughs> นึกนึกว่าเงินติดลบซะแล้ว อย่างน้อยก็ได้มาหมื่นหนึ่งอะ ก็ดีใจดีใจนะ นี่มีภารกิจอะไรวะจำไม่ได้ ให้สร้างความเสียหาย อันนี้นะครับให้ใช้ หมื่นหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟาร์มมาก่อน แค่นี้ก่อนเออปิดคลิปยังไงก็ลืมแล้ว ช่างปิดคลิปไปงงๆเลยละโอ้ย กูละงงงง